ในกอง
อุ้ยย่าระวังอะไรอ่ะเดี๋ยวลองคิดก่อน ก็จริงๆมันก็เรื่องวินัยแหละแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่จะต้องระวังเนอะก็แค่แบบเราจะต้องดูแลตัวเองเราต้องดูแลตัวเองแล้วก็ตื่นเช้ามาพี่เลี้ยงบอกว่าให้ตื่นเวลาไหนก็คืออยู่ต้องดูแลตัวเองเลยเพราะเขาจะไม่มาแบบ
อืม
take care เราเขาจะไม่ตาม
Really?
อืม
คือว่าถ้ามีกิจกรรมข้างนอกแล้วเราไม่อยู่เขาก็ทิ้งเราไปเลย
ไม่ไม่น่าจะทิ้งหรอกแต่ว่าก็มันก็ไม่ดีเนาะถ้าเออก็ต้อง
Yeah เข้าใจค่ะเข้าใจ
take care ตัวเองให้ดีที่สุด
อย่างปกติได้เนี่ยสมมติว่า call time เจ็ดโมงด้าตื่นกี่โมงมาแต่งหน้าทำผมคะ
ปกติแล้วเนี่ยด้าเป็นคนแต่งหน้าทำผมเร็วแล้วแล้วก็เอิ่มก่อนที่จะก่อนที่จะนอนเนี่ยจะเลือกชุดไว้แล้วเพราะฉะนั้นจะให้เวลาตัวเองหนึ่งชั่วโมงค่ะถ้าเขาเรียกเจ็ดโมงเช้าก็ ตื่นหกโมง แล้วก็ปั๊บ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 
เพราะว่ามีการเตรียมตัวตั้งแต่กลางคืนใช่ไหม
ใส่ชุด ใช
แอนถ้าแอนนานกว่าหนึ่งชั่วโมงแอนก็ต้อง
่
ตื่นเร็วกว่า
ดูเวลาตัวเองนะคะ
ตื่นเร็วขึ้นเราต้อง manage ตัวเองให้ได้
ปกติแอนใช้เวลาเตรียมตัว
แต่งหน้าทำผมกี่ชั่วโมง
ก็แล้วแต่วันนะคะ ก็มีมีบางวันในกองไทยก็สี่สิบนาทีที่วันที่ไม่ต้องไม่ต้องฟาดหน้ามาก
อืม
อะถ้าลุคเนี้ย
ลูกนี้แต่ง <laughs>
อุ้ยทำไมอ่ะ
ลูกนี้ไม่ได้แต่งนานนะคะ ลูกนี้น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งเอ้ยน้อยกว่า ชั่วโมงนิดๆแต่ปัญหาคือผมค่ะ ผมจะใช้เวลา ใช่ผมจะใช้เวลาแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องห่วงแอนจะจัดการตัวเองให้ได้ค่ะ
ปังมากค่ะอืม
มีคำถามเพิ่มเติมเวลามีสปอนเซอร์เรียกอะไรอย่างเงี้ยเราเราเราแบบขายของอย่างเงี้ยเผื่อแชร์ทิป
ขายของเหรอคะ
หมายถึงว่าเอ่อสปอนเซอร์ในแต่ละเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเวลาสมมติว่าเรามีได้มีโอกาสโดนเรียกอย่างเงี้ยเราต้องเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเราต้องคิดถึง
เรียกด่วน
สมมติ
อะไรบ้าง
สมมติว่าสมมติว่าเราโดนเรียกแล้วมันเป็นแบรนด์ something ใช่ไหมแต่ถ้าเรามีเวลาที่จะแบบเตรียมตัวได้นะก็คือให้เข้าไปใน
อืม
ไอ จี เขาให้ดูว่าเขาเป็นแบรนด์อะไรสีเขาสีอะไร
อื
เรามีชุดที่เหมือนแบบสีแบรนด์ของเขาไหมเพราะว่าถ้ามีเนี่ยมันก็ดีเนาะมันก็เป็นแบบเป็นการแบบเอาใจเขาหน่อยแล้วก็อาจจะเข้าไปดูว่าผลิตภัณฑ์นี้มันดียังไงบ้างเกี่ยวกับอะไรก็รู้ไว้ก็ดีไม่เสียหายเผื่อถ้าเขามาสัมภาษณ์เราแล้วก็โอเคมี
ม
information ที่สามารถพูดพูดออกไปได้
อื ม
อืม
ได้ค่ะแล้วแล้วกิจกรรมต่อวันก็นานไหมคะมีมีเยอะไหมคะต้องต้องพร้อมพร้อมยังไงต้อง
อืม
be ready ยังไง
ปีที่แล้วเนี่ยพี่มีอันนั้นเลยนะกระเป๋าสับลากเลย กระเป๋าใบเล็กอะ่ะก็คือเตรียมตัวลากไปเลย ถ้าสมมติว่าสมมติว่าวันนี้เนี่ยเราอาจจะมีไปหลายที่ใช่ไหมเราก็อาจจะเอาชุดใส่ไปในนั้นด้วยเลยก็ได้ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ให้เรากลับไปขึ้นไปที่ห้อง ก็เตรียมแบบเอ่อกล่องเครื่องสำอางเล็กๆ ที่เราจะสามารถ touch up แบบเตรียมแต่งตัวตัวเองได้เนอะแล้วก็สเปรย์ผมใดๆก็คือเอารวมกันไปเลย แต่ทีเนี้ยด้วยด้วยแบบประเทศที่มันไม่เหมือนกันแล้วเพราะพี่ไปไมอามี่แล้วก็น้องไปอิสราเอลแล้วไม่สามารถพูดได้ว่ามันจะเป็นยังไงตรงนั้นแต่ว่าก็แค่ให้แบบมี
อืม
emergency things อะ for hair for makeup outfits เอาไปเผื่อเลยก็ได้ แล้วก็ใส่กระเป๋าลากไปเลยค่ะสวยๆ
แล้วเวลาเวลาเปลี่ยนชุดนะคะมันจะน้อยมากเลยใช่ไหมคะในการกิจกรรมถ้าสมมติว่าน้องอยากเปลี่ยนชุดน้องต้องทำไงหาเวลาตรงไหนได้บ้าง
ได้ ขอเข้าห้องน้ำ
แป๊บเดียวแล้วออกมาอีกชุดหนึ่ง่เลยใช่ไหมคะ
ใช ใช่เพราะว่านี่ก็ทำ
เออ
เพื่อนแบบอ้าวเมื่อกี้ไม่ใช่ชุดนี้นี่ก็แบบอ๋อไปเปลี่ยนมา
เพราะการเปลี่ยนชุดมันต้องทำอะไรเร็วใช่ไหมคะ
ใช่ทำอะไรรวดเร็วทำอะไรแล้วแบบ ทำอะไรรวดเร็วโดยที่จะไม่ต้องทำให้คนอื่นเดือดร้อนอ่ะไม่ใช่ว่าเราโอ๊ยอยากเปลี่ยนชุดแต่ให้คนอื่นมารออย่างนี้มันก็ไม่ได้
อ่า
อ่า
ทำแบบเนียนๆโดยที่คนไม่รู้ตัว
เนียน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 ๆสวยๆอืม
อุ๊ยตื่นเต้นแล้วค่ะ
เออตื่นเต้นทำได้อยู่แล
ยิ่งพูดยิ่ง้ตื่นเต้น
ว ทำได้อยู่แล้วแล้วนี่ไปไปอีกประเทศหนึ่งที่ไม่ใช่ประเทศเหมือนที่อเมริกาใช่ไหมนี่ว่าเขาก็น่าจะพาไปเที่ยวไปดูแบบสถานที่หลายที่สนุกแหละ
อื มอุ๊ยอยากรู้ ที่ด้าเคยดองตาไหมคะ
ไม่เคยค่ะ ดองตา
<laughs> ดองตา
ฮะ
แล้วไม่ล้างหน้า
เก็บเก็บตาไม่แล้วแค่ล้างหน้าค่ะ
โอ้ยเคยเคยครั้งหนึ่ง
ยายายา
เก็บตา
ได้แล้วนะเริ่มได้แล้วนะคะน้องแอร์ดองตา
ดองตา เอาแม่งงไปเลยค่ะ
ศัพท์นี้นะคะยังไงพี่ด้าเคยเหรอ
เคยวันที่ได้มง Miss Universe Thailand
อ๋อ
จริงเหรอคะดอง
ทำยังไง
จริงจริง
มันแล้วเหรอคะ
จริงก็ก็โอ้โหกว่าจะเสร็จทุกอย่างกว่าจะเข้าโรงแรมเข้าห้องนอนก็คือแบบตีหมูไม่ตีสองตีสามมั้งคะแล้วก็ต้อง
แล้วปกติคุณด้าตื่นนอนกี่โมงคะคืน
สี่ทุ่มก็ไปแล้วค่ะ <laughs> แล้วก็วันนั้นเนี่ยมันมี breakfast
อ่
อ่
ตอนเช้า
า
า
แล้วปีนั้นอ่ะมันเช้ามากเลยเหมือนเขานัดหกโมงเจ็ดโมงมั้งก็เลยแบบ ไม่สามารถที่จะลุกมาแต่งใหม่ได้ก็เลยอะ
ดองตาไปเลย
ล้าง skin ละกันแต่จริงๆอ่ะไม่ไม่แนะนำเลย แล้วก็นี่หลังจากนั้นก็ไม่เคยทำอีกเลย เพราะว่า เป็นตากุ้งยิงตามัน
มันมีเอฟเฟกต์เนาะ
อ๋อ
อักเสบได้สิวขึ้นได้ แค่ล้างหน้าไม่สะอาดก็แบบไม่โอเคแล้วว่าแต่ว่าถ้าจะเก็บไว้อย่างนั้นเลยมันไม่โอเค
พี่ด้าแนะนำนะคะอย่าดองตา
อย่าดองต
อ่าไม่เคยดอง
นะคะ
า
ตายังไม่เคยดองตาค่ะ
อุ้ยห้ามนะเดี๋ยวเป็นตากุ้งยิงนี่ลำบากเลยนะ
ใช่เพราะเคยเป็นน้องเลย
ตากุ้งยิงคืออะไรคะ
เออ
เคยเป็นตอนประกวด
ตา
เวลาแบบมันบวมอ่ะ
จะเอส
อ๋
when you don't
ที่ชารีน่าเป็น
อ
clean properly เออ
ใช่
อ๋อ
เพราะแต่งหน้าเยอะแล้วเครื่องสำอางเข้าไปในตา
อีกอันหนึ่งวิธีการประกวดนางงาม
ค่ะ
along the way มันอาจจะมีดราม่านู่นนี่เราสอนวิธีการฟิลเตอร์ยังไงหรือว่าสร้างแบบ สร้างจิตยังไงอะ
ดราม่าจากไหนคะ
everywhere around the world news fake news หรืออะไรต่าง
I have this motto that if ถ้าถ้าคนสมมติอ่านในเพจต่างๆเนอะในคอมมงคอมเมนต์เขาอาจจะด่าเรา แต่ว่าถ้าเราไม่เข้าไปอ่านก็แปลว่าเราไม่โดนด่า เข้าใจปะ
Yeah ตั้งแต่พี่ด้าบอกตอนที่แบบอยู่ในกองไทยแล้วที่แบบ
เออ
brought it up to you แล้วพี่ด้าก็แบบไม่ต้องดูโอ้
เอ อ แล้วไม่ไม่ต้องดูออกออกจากทุกอย่างพูดจริงๆ ออกจากทุกกลุ่มเลยตอนไปประกวดนะ ออกจากทุกกลุ่มไม่เข้าโซเชียลมีเดียเลย แล้วก็ช่วงที่ประกวดอะไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่ามันจะยุ่งมาก ยุ่งมากๆ แค่ตอบไลน์หรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีเวลาที่จะเข้าไปดูอะไรแล้ว เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร
อืม
แค่ไม่ต้องอ่านไม่ต้องเข้าไปดู แค่นั้นเลย แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเผลอเข้าไปอ่านแล้วเรารู้สึกว่าอุ๊ยนอยจังเลย ให้นี่ค่ะคุยกับทีมทีม คนที่สามารถแบบบิวให้เราแบบ up ขึ้นมาได้ ไม่ต้องไปเชื่อคำพูดคนที่ไม่รู้จักเราเนาะ
แล้วแบบหาเพื่อนยากไหมคะ Is it hard to
ไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนมีความ friendly เหมือนทุกคนอยากไปอยู่ตรงนั้นเนาะแล้วทุกคนก็อยากมีเพื่อน เพราะฉะนั้นมันไม่ยากเลย
ตื่นเต้นอยากได้เพื่อนใหม่
เออ แล้วเดี๋ยวจะมีเพื่อนทั่วโลกเลยนะ เวลาไปเที่ยวประเทศไหนเนี่ยก็จะแบบรู้จักคนที่นั่น
<laughs> แล้วพี่ดาก็ยังสนิทกับ roommate พี่ดาอยู่
ใช่ค่ะ สนิทกับเอ่อเบอร์นาเดตอยู่น่ารักในสิงคโปร์
อยากได้อย่างนั้นบ้างอ่ะ
บอกเลยว่าโชคดีมากปีที่แล้วได้ roommate ที่แบบ
ชิล
Amazing มากๆ
สนุก
มากๆอ่ะ เหมือนแบบเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าเราไปเจอโดยที่ไม่ประกวดอ่ะ ก็คงจะเป็นเพื่อนกันอ่ะ เออแบบเป็นคนที่แบบเข้าแบบ
อุ๊ย
get along ง่ายมากๆก็เลยเออโชคดี เดี๋ยวมันลุ้นกันเนอะว่าแบบแอนจะได้ประเทศอะไร
แต่เขาจับฉลากใช่ไหมคะ หรือว่าเขา assign ไว้แล้ว
เหมือนเหมือนเขาเขา assign ไว้แล้ว อืม <laughs> ตอนแรกเขาบอกว่าตอนที่ได้ไทยแลนด์เขากลัวนะ เพราะว่าเราเรามีข่าวว่าเรากระเป๋าเยอะ